กฎหมายใหม่นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ มีคนอีกจำนวนมากที่ไม่ทราบเรื่องนี้ค่ะ ที่มีการประกาศใช้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ รถที่กรมการขนส่งทางบกบังคับให้จัดทำพรบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ เก๋งกระบะ หกล้อ สิบล้อ หัวลากหางพ่วงนะคะ ก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีอำนาจแค่เปรียบเทียบปรับโดยเฉพาะกรณีที่เราไม่ไปจ่ายภาษี หรือเราไม่ได้ติดป้ายวงกลมนะคะ แต่นับจากนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ เขาก็จะมีอำนาจในการเปรียบเทียบปรับในกรณีที่เราไม่จัดทำพรบด้วยนะคะ ซึ่งบอกก่อนนะคะว่ามีโทษปรับสูงสุดนะคะ การที่จะปรับเท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่นะคะ รถที่ไม่จัดทำพรบเจ้าของรถโดนปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ส่วนคนที่ขับรถไม่จัดทำพรบโดนปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าของรถขับรถตัวเองไปและไม่ได้จัดทำพรบโดนโทษปรับสูงสุด สองหมื่น บาทนะคะ พรบสำคัญอย่าให้ขาดครูพี่เอ๋ปริษาทีมด็อกเตอร์อาจารย์แดงค่ะ